เอ่ยชื่อไปคงไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับพระเอกหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะซุปตาแถวหน้าของวงการบันเทิงไทยที่ไปไหนคนก็เจอได้ทุกทีหลายคนตกหลุมรักในความเป็นกันเองติดดินเข้าถึงง่ายหัวอกคน เป็นแม่อย่างแม่แก้วสุดารัตน์ก็ทั้งดีใจ และภูมิใจสมกับที่เลี้ยงดูมาอย่างดีส่วนเรื่องความหล่อไม่ต้องพูดถึงเรียกได้ว่าแบรี่แทบระยุคมืดจริงๆถามว่าเคล็ดลับความหล่อของณเดชน์คืออะไรงานนี้แม่แก้วมีคำตอบให้ว่าแม่แก้วแม่เป็นคนที่ชอบสรรหาเรื่องสุขภาพพ่อแม่ดูแลมาตั้งแต่เด็กๆเพราะเราเป็นคนขาดการกินดีอยู่ดีเราก็ไม่ได้กินยายสอนทำอาหารหุงข้าวทำเป็นตั้งแต่อายุจำความได้เนี่ยถ้าคนมีตังเศรษฐีมาขอเราตะไคร้ปลูกทุกอย่างรีบเอาให้นะ เผื่อเราจะได้เป็นเศรษฐีให้เขากินแล้วเราได้บุญค่าอันเนี่ยจดจำเลยอันนี้เรื่องจริง ส่วนช็อกโกแลตก็คือคิดว่าเราต้องทดแทนเพราะช็อกโกแลตแต่ก่อนกินได้แต่เดี๋ยวนี้กินไม่ได้แล้วสารเคมีเยอะ ก็เลยคิดว่าช็อกโกแลตมันมีประโยชน์อะไรแต่ก่อนโซเชียลยังไม่มี แม่ก็เลยไปถามหมอเด็กเวลาพาลูกไปหาหมอที่กรุงเทพหมอบอกว่าคุณแม่คะถ้าภาพคลื่นสมองของเด็กที่จะมีความจำเป็นเลิศการเด็กสมองที่ต้องนอนเวลาเท่าไหร่นอน1 ทุ่มถึง2 ทุ่มครึ่งให้เด็กนอนอยู่ระหว่างนี้ห้ามนอนเลยเวลานี้จะจำไม่แม่นช็อกโกแลตแบบนี้ทานได้ยกเว้นดาร์กช็อกโกแลตวันละ 1-3 เม็ดก็จะดีกินเวลา1 ทุ่มและห้ามนอนเกิน2 ทุ่มนะคะ